มาดูความแตกต่างของรังนก สาม เจ้านี้กันครับ แบรนด์ราคา หนึ่งร้อยเก้า บาทปริมาณ สี่สิบสอง กรัม สกอตราคา เก้าสิบเก้า บาทปริมาณ สี่สิบสอง กรัม ดอกบัวคู่ราคา แปดสิบเก้า บาทปริมาณ สี่สิบห้า กรัม ของแบรนด์ลักษณะรังนกเขาจะมาเป็นชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็สีขาวๆแบบนี้ครับ ของสกอตรังนกเขาก็มาเป็นชิ้นใหญ่ๆเหมือนกันครับ แต่ลักษณะของรังนกเนี่ยสีเขาจะออกสีทองๆครับ ของดอกบัวคู่รังนกเขาจะออกสีขาวๆครับ ลักษณะชิ้นเขาจะไม่ค่อยใหญ่มากแต่เขาให้มาเยอะครับ โค้กนำมารีวิวเป็นสูตรไซลิทอลไม่มีน้ำตาลทั้งสามเจ้าครับ มาชิมรสชาติครับ ของแบรนด์ครับ หวานอ่อนๆ มีเนื้อรังนกให้พอได้เคี้ยว กลิ่นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นกลิ่นอะไรครับ มันเป็นกลิ่นเฉพาะตัวมากเลย กลิ่นโค้กอธิบายไม่ถูก เขาจะมีกลิ่นอ่อนๆ น่าจะเป็นกลิ่นรังนกครับ เดี๋ยวชิมของสกอตก่อนครับ ของสกอตครับ อืมใช่ มันเป็นกลิ่นรังนกครับ หวานอ่อนๆเหมือนกันครับ แล้วก็ตัวรังนกเนี่ยมีเนื้อให้เคี้ยวคล้ายๆกัน เพราะว่าสองเจ้าเขามีความใกล้เคียงกันมากเลยครับ เดี๋ยวชิมของดอกบัวคู่กันครับ ดอกบัวคู่ครับ อืมอันนี้ก็หวานน้อยเหมือนกัน แต่อันนี้เนื้อเยอะกว่า เนื้อจะมีความแบบนวลๆนุ่มๆหน่อยครับ มีกลิ่นรังนกอ่อนๆเหมือนกันครับ โค้กสรุปเลยนะครับ เอาเรื่องความหวานก่อนนะครับ โค้กว่าของดอกบัวคู่เนี่ยเขามีความหวานน้อยที่สุดครับ ส่วนของสกอตกับของแบรนด์เนี่ยเขามีความหวานใกล้เคียงกันครับ เรื่องกลิ่นนะครับ เพราะว่าของแบรนด์เขามีกลิ่นรังนกชัดที่สุดครับ ส่วนของสกอตกับของดอกบัวคู่เนี่ยกลิ่นรังนกเขามีความใกล้เคียงกันครับ ต่อไปเรื่องตัวรังนกนะครับ ของแบรนด์กับของสกอตเนี่ยชิ้นรังนกเขาจะมาลักษณะใหญ่ๆหน่อยครับ แล้วก็ปริมาณของรังนกที่ให้มาเนี่ยเขาให้มา หนึ่งจุดหนึ่ง กรัมเท่ากันทั้งสองเจ้าครับ ส่วนของดอกบัวคู่เนี่ยลักษณะชิ้นของรังนกเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใหญ่มากครับ แต่เขาให้มาเยอะครับ เขาให้มา สองจุดแปด กรัมครับ สุดท้ายเรื่อง texture ของตัวรังนกนะครับ ของแบรนด์เนี่ยเวลาเคี้ยวไปจะรู้สึกแบบนุ่มๆ แล้วก็มีความกรึบๆครับ ส่วนของสกอตกับดอกบัวคู่เนี่ยเขาจะมีความนุ่มๆ ลื่นๆ เนียนๆครับ ความแตกต่างมีประมาณนี้ครับ แล้วเพื่อนชอบกินรังนกของเจ้าไหนฝากคอมเมนต์บอกโค้กใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์และกดปุ่มติดตามโค้กไว้หน่อยนะครับ เผื่อโค้กลงคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดกันนะครับ